สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับรายการเปิดไพ่ทำนายดวงค่ะ กับดิฉันอาจารย์ณิชานันท์ ฉัตรภิรมย์พร
ครับผมกับอาจารย์โอมศรีคเนศนะครับ
ค่ะอาจารย์โอม
ก็หลังจากเลือกตั้งไปนะครับ
ใช่ค่ะเมื่อ
หลังจากที่เราทายไป
เดือนที่แล้วเนาะพฤษภาคมที่ผ่านมาก็เป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าผนึกกำลังกันเยอะมากนะอาจารย์โอม
อืม อืม ครับอืม
ถือว่าประชาชนคนไทยเราให้ความสำคัญมากๆกับในเรื่องของการเลือกตั้งนะคะนายกรัฐมนตรีนะคะ
ครับ
เลือกตั้งผู้แทนราษฎรในแต่ละเขตนะคะ
ครับก็เหมือนที่ทายไว้แหละครับ ก็นักการเมืองนะครับ วันศุกร์ก็จะพัฒนาเก่งขึ้นเรื่อยๆ คนนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ คนชอบมากขึ้นเรื่อยๆ วันพฤหัสก็มีโอกาสที่จะเป็นใหญ่เป็นโต เติบใหญ่รุ่งเรืองนะครับ
ค่ะ
ร่วมมือร่วมใจกับพฤหัสกับศุกร์นะครับ เสาร์กับอาทิตย์ก็ร้อนรุ่มร้อนใจไป
อืม
นะฮะ จากที่คิดว่าจะโอเคก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เสาร์อาทิตย์ส่วนมากก็จะเป็นวันที่ค่อนข้างจะเป็นออกแนวประมาณแบบผู้นำหัวหน้านะครับ แต่ก็ค่อนข้างจะสู้วันศุกร์วันพฤหัสไม่ได้ <laughs> ประมาณนี้วันศุกร์ก็จะคารมดี
อืม
รูปร่างหน้าตาดี
ค่ะ
สื่อสารดี คนนิยมชมชอบ ดุจดังดารา อะไรประมาณนั้นเลยทีเดียว
มีวันอะไรอีกคะอาจารย์โอมจันทร์วันจันทร์เป็นไงบ้าง
ก็จะมีวันวันจันทร์วันจันทร์ก็ร่วมมือร่วมใจ
อ่า
เข้ากันได้กับทุกคนนะครับร่วมมือกัน
ค่ะ
วันอังคารก็ค่อนข้างจะมีเกณฑ์เกี่ยวพันกับทีมกลุ่มร่วมมือกันนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้นะ วันพุธก็คล้ายๆแบบว่าต้องอาศัยพันธมิตรร่วมมือกันช่วยกันเหมือนกัน
อืม
อืม ประมาณนี้
พฤหัสถือว่าดี
ครับ แต่เด่นๆก็พฤหัสกับศุกร์นี่แหละ
พฤหัสดีศุกร์ดีเสาร์นี่รู้สึกว่าจะ
อืมอืม เครียดเครียด
มีปัญหา มีความเครียด
อืม
มีการปรับเปลี่ยน อารมณ์ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยได้ดั่งใจเนาะ
วันอาทิตย์ก็
ส่วนวันอาทิตย์ก็ดูสู้ทุกทาง
สู้ อ่าไม่เยอะ
อะไรก็ได้ที่จะทำให้ จะทำให้ได้ จะทำให้ได้กลับมาเนี่ยจะสู้ทุกอย่างก็
ประมาณนั้น
ยังไงก็ฝากนะคะว่าให้ท่านผู้ชมลองย้อนกลับไปดูเมื่อเทปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่เราได้จัดก่อนมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะคะ ลองย้อนเทปกลับไปชมดูแล้วกันว่ามีอะไรที่เกิดขึ้นแล้วมีความแม่นยำและมีความตรงหรือไม่นะคะ ซึ่งดวงวันเกิดของผู้นำก็ลองเซิร์ชใน Google ดูแล้วกันค่ะ แล้วลองมาเทียบดูกับที่อาจารย์ทั้งสองคนได้มีการพยากรณ์ไว้เมื่อเดือนพฤษภาคมก่อนวันเลือกตั้งไว้นะคะ ลองดูแล้วกันอ่าเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ก็เอ่อเป็นเดือนที่สำคัญอีกเดือนหนึ่งเนื่องจากว่าผลของการเลือกตั้งได้ออกมาชัดเจนแล้วนะคะว่าช่วงเวลานี้เหมือนเราจะขอพูดเรื่องการเมืองนิดนึงเนาะเพราะว่าก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ
เพราะว่ามันจะเกี่ยวโยงกันค่ะ เนื่องจากว่าเรามีการพยากรณ์ดวงวันทั้งเจ็ดไว้เมื่อตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ซึ่งเดือนนี้เราก็จะกลับมาพยากรณ์วันทั้งเจ็ดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะคะ ก็จะเกี่ยวโยงกับดวงของผู้นำบ้านเมืองของเราด้วย แล้วก็จะเกี่ยวโยงกับดวงชะตาของแต่ละบุคคลประจำเดือนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ ในส่วนของพรรคก้าวไกลที่ได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่งของการเลือกตั้งก็กำลังจะพิจารณาในเรื่องของการ เขาเรียกว่าจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคร่วมต่างๆแปดพรรคด้วยกันนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับชาวไทยที่เราสามารถเป็นประชาธิปไตยนะคะเลือกตั้ง
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะนายกรัฐมนตรีเพราะนั้นผลของการสรุปก็จะต้องรอดูผลของสวอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะมีการโหวตให้คะแนนเสียงคุณพิธาอย่างไรนะอาจารย์โอมนะ
อ่ะครับผมก็มาดูวันทั้งเจ็ดเลยแล้วกันนะครับเริ่มจาก
โอเคเข้ามาสู่วันจันทร์อาจารย์โอมเป็นไงบ้าง
วันจันทร์เลย อ่าวันจันทร์นะฮะวันจันทร์ได้อะไรมาวันจันทร์ได้ไพ่กิเลสเยอะแน่
อื
เพราะนั่นคือชาววันจันทร์ในช่วงเดือนนี้นะครับมิถุนาเนี่ยคุณจะกิเลสเยอะครับ
ม ค่ะ
อยากได้นู่นนี่นั่นนะฮะไม่รู้จักพอใช้เงินฟุ่มเฟือยนะฮะสำเริงสำราญอิจฉาริษยาหรือไม่ก็ประมาณแบบว่าค่อนข้างจะมีความอยากจะ
อืม
เด่นอยากจะได้อยากจะมีนี่ประมาณนั้นเลยนะชาววันจันทร์นะถ้าเป็นในสายงานจะโดดเด่นเฉพาะงานที่เกี่ยวกับงานบันเทิงทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นศิลปินศิลปะเสียงเพลงดนตรีงานออนไลน์งานสื่อสารไอทีเทคโนโลยีทุกรูปแบบจะโดดเด่นนะฮะหรือไม่ก็งานที่เกี่ยวกับด้านสีเทาหรือกลางคืนจะโดดเด่นประมาณนี้นะครับแต่อีกมุมนึงชาววันจันทร์ในเรื่องการเงินต้องระวังกิเลสเยอะกับโดนหลอกลวง
อืม ค่ะ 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 อืม อืม
นะครับระวังเรื่องมิจฉาชีพหรือแม้กระทั่งเรื่องการไว้เนื้อเชื่อใจให้กับออนไลน์เทคโนโลยีให้มากๆ
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับด้านความรักก็ต้องระวังเรื่องกิเลสตัณหาระวังรักสามเศร้ารักซ้อนชู้สาวนะครับกับอีกมุมหนึ่งก็คือชาววันจันทร์ในช่วงงานเนี้ยเรื่องการงานให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับตัวเราไปอิจฉาเขาหรือเขามานินทาเราอะไรประมาณนี้นะฮะหรือตัวเราเองเนี่ยต้องระวังในเรื่องเกี่ยวกับด้านสภาพแวดล้อมคนรอบข้างในเรื่องการคบมิตรให้ดีๆนะครับแล้วก็ชาววันจันทร์ในช่วงมิถุนาเนี่ยอาจจะได้ไปดูหนังฟังเพลงสถานเริงรมย์สถานที่ท่องเที่ยว
ค่ะ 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 อืม
ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าอิงในเรื่องเกี่ยวกับด้านการเมือง
ดวงของผู้นำเป็นไงบ้าง
อ่าชาววันจันทร์ก็จะเป็นลักษณะเหมือนอิจฉาริษยา
อ้าวมีด้วย
ไม่ชอบเลยที่เขาจะต้องได้ดิบได้ดี
อ้าว
หรืออีกตัวหนึ่งเองตัวเราเองเนี่ยน่าจะได้ดีกว่านี้น่าจะโอเคกว่านี้อะไรอย่างนี้ก็ได้หรือเจอหมู่มารเจอคนติฉินนินทา
อืม อืม อ๋อ
ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้นะเออนี่คือ
มีคำพูดนินทาคนยุแยงตะแคงรั่ว
อื
อย่างนี้ใช่ไหม
มนะครับตรงนี้นะฮะนี่คือชาววันจันทร์ครับผมครับ
อืม อ่าจัดไปอ่ะทีนี้มาเป็นดวงของคนที่เกิดวันอังคาร นะคะแล้วก็ดวงผู้นำคนที่เกิดวันอังคารเป็นยังไงบ้างโอ้โหได้ไพ่ดีมากนะอาจารย์โอม
โอ้ The World เลย
อ่าใบนี้บ่งบอกหมายถึงความยิ่งใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารชัดเจนค่ะว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี่ยจะสืบเนื่องมาต่อสืบเนื่องต่อมาจากเดือนพฤษภาคม
อืม
เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของคนที่เกิดวันอังคารค่ะข่าวดีโอกาสดีๆนะคะการเติบโตความยิ่งใหญ่ความราบรื่นต่างๆกำลังจะปรากฏขึ้น
อยาก อยากอยู่กับครอบครัว
อ่า
อยากกลับมาหาครอบครัวแล้ว
อ่าก็จะเป็นลักษณะเหมือนการใช้ชีวิตที่มีความสุขมากยิ่งขึ้นหรือความหวังที่มันมีความหวังที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะถ้าเป็นเรื่องงานบอกได้เลยค่ะคือพลังอำนาจตัวคนที่เกิดวันอังคารจะมีพลังอำนาจมีบารมีมากเป็นพิเศษนะคะจะมีข่าวดีในเรื่องของการขับเคลื่อนจะมีข่าวดีในเรื่องของการบริหารจัดการอะไรต่างๆที่
ชาววันอังคาร
ยอดเยี่ยมสุขุมนุ่มลึกมีสติมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นที่ยำเกรงเป็นที่น่าเกรงขามมากยิ่งขึ้นสำหรับในเรื่องของหน้าที่การงานอาจารย์โอม
อืม
ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินค่ะ บอกได้เลยว่าการเงินไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เดือนนี้ชาวที่เกิดวันอังคารจะสามารถควบคุมจัดการบริหารจัดการนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแสวงหาผลประโยชน์ต่างๆ ชดเชยกับสิ่งที่เสียไปได้อ่าเพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวที่เกิดวันอังคารจะมองเส้นทางหรือลู่ทางในการหาผลประโยชน์กลับคืนมาหรือในเรื่องของช่องทางรายได้ต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เรื่องของการเงินก็หนึ่งละมีโอกาสได้ใช้เงินก้อน สองมีโอกาสได้รับเงินชดเชย หรือมีโอกาสได้รับเงินคืนเป็นก้อนด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่าถ้าเป็นในเรื่องของความรักค่ะดวงชะตาของคนเกิดวันอังคารในเดือนนี้นะคะ
อืม
ก็จะถือว่าได้รับการตอบรับดีเป็นพิเศษค่ะ คนที่เป็นโสดอยู่ก็มีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ มีโอกาสได้วางแผนครอบครัวร่วมกัน
อืม
อ่ามีโอกาสได้เจอคนดีๆสักคนที่มีศักยภาพมีฐานะทางด้านการเงิน มีฐานะทางด้านสังคมที่ค่อนข้างจะดี ถ้าคนที่มีความรักอยู่แล้วคือการได้อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวนะคะเอ่อโอกาสดีๆในเรื่องของครอบครัวกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ
อืม
วางแผนในเรื่องของครอบครัว มีครอบครัวที่อบอุ่น และก็ที่สำคัญคือจะมีกิจกรรมดีๆได้พบปะพูดคุยกับคนในครอบครัวนั่นเอง นี่คือคนที่เกิดวันอังคารค่ะ
อืม อ่าครับผมครับคราวนี้มาคนวันพุธครับคนวันพุธเงินเท่านั้นที่สำคัญ
โอเค อื
นั่นคือชาววันพุธนะครับในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้คุณจะคิดเรื่องตัวเลขเยอะคิดเรื่องเงินเยอะแต่อีกมุมหนึ่งก็คือคุณจะมีเกณฑ์ที่จะวางแผนซื้อของชิ้นใหญ่หรืออยากได้ของราคาแพงหรืออีกมุมหนึ่งก็คือมีเงินก้อนที่หวังไว้ก็จะได้
ม ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเน้นในเรื่องเงินทองเนี่ยชาววันพุธในเดือนมิถุนายนนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์ได้สมบัติหรือไม่ก็ได้เงินก้อนใหญ่หรือแม้กระทั่งมีเกณฑ์วางแผนซื้อของชิ้นใหญ่
อ๋อ ค่ะ อื
นะครับส่วนถ้าเป็นในเรื่องงานก็แน่นอนครับจะโดดเด่นเฉพาะคนที่ทำงานบริการงานค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวโดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์ของชิ้นใหญ่ของที่มีเป็นเครื่องประดับ
ม อืม อ๋อ
จะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับตรงนี้นะฮะถ้าเป็นเรื่องความรักก็แน่นอนครับจะมีเกณฑ์ที่จะเกี่ยวพันกับเรื่องเงินกับเรื่องรักจะเข้าไปโยงกันเกี่ยวพันกันการเอื้อการช่วยเหลือกันอะไรประมาณนี้นะครับหรืออีกมุมหนึ่งก็คือในช่วงนี้ชาววันพุธเนี่ยก็จะรสนิยมสูงหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับอยากได้อะไรที่มันแพงๆหรูหรา
อื
ฟู่ฟ้าอยากได้บ้านอยากได้รถอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเป็นในเรื่องการเมืองการปกครองชาววันพุธอาจจะต้องใช้เงินต้องมีเงินเท่านั้นนะฮะหรือไม่ก็มีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาแลกเปลี่ยนหรือมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวพัน
ม ค่ะ ค่ะ
อะไรเช่นนี้สำหรับในเรื่องเกี่ยวกับด้านแวดวงการเมืองการปกครองนี่คือชาววันพุธครับผมครับ
ใช่ค่ะ อ่า ในช่วงนี้ขออีกหนึ่งวันแล้วกันนะอาจารย์โอมนั่นคือชาว
ครับ
พฤหัส
พฤหัสครับผม
อ่า วันพฤหัสเป็นอย่างไร เดือนที่แล้วนี่ดีนะ
ครับ
เดือนที่แล้วนี่ถือว่าดี มาเดือนนี้นะคะ ว่าดูคนเกิดพฤหัสจะดีอย่างต่อเนื่องไหม
อืม
รู้สึกไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าที่ควร อึดอัดนะคะ เพราะอ่ามีเซ็งเซ็งเบื่อเบื่ออึดอัดรอคอยกำหนดไว้ไม่
มีแบบเซ็งเซ็ง
ไม่มีกำหนดมีระยะเวลาที่ชัดเจน
อืม
เพราะนั้นคนที่เกิดวันพฤหัสในรอบเดือนนี้นะคะ คือเดือนมิถุนายน มันจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมากกว่า เก็บอารมณ์ค่ะ
อืม
เดือนนี้คนที่เกิดวันพฤหัสจะต้องพยายามควบคุมอารมณ์ ใจอาจจะร้อนแต่บุคลิกภายนอกหรือกายภาพภายนอกจะต้องพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีเพราะมันอาจจะเกิดให้เกิดผลเสียบางอย่างเกิดขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเดือนนี้คนที่เกิดวันพฤหัสจะต้อง save อารมณ์ save พฤติกรรม อะไรต่างๆที่มันจะเป็นผลสะท้อนกลับคืนมาในอนาคต หรือจะเป็นผลพูดปัจจุบันจะเป็นผลต่ออนาคตก็ต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวาจาและคำพูดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดือนนี้คนเกิดวันพฤหัสจะเป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอย รอโอกาส รอจังหวะนะคะ เป็นความรู้สึกที่อาจจะยังไม่ได้ดั่งใจ บางสิ่งบางอย่างกำหนดไว้แล้ว อาจจะต้องมีการคลาดเคลื่อนเปลี่ยนแปลง อะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือไม่ แต่ท้ายที่สุดก็คือต้องทำใจยอมรับนั่นเอง สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส ถ้าเป็นเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ คือใจเย็นๆนะคะ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม ทุกอย่างใช้สติใช้เวลาในการจัดการในเรื่องของการงานจะมีโอกาสได้ดีเกิดขึ้น แต่เพียงแค่ว่าเดือนนี้พยายามพยายามอย่าแสดงตัวเองมากเกินไป หรือพยายามอย่าแสดงการเป็นปรปักษ์หรือการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนที่มันอาจจะมีผลกระทบต่อฝั่งตรงกันข้าม ไม่งั้นจะมีผลในทางลบให้กับตนเองเกิดขึ้นเนาะ
อืม
ถ้าเป็นเรื่องของการเงินค่ะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ชาวคนที่เกิดพฤหัสจะต้องวางแผนให้ดีนะคะ ในเรื่องของการเงินเป็นช่วงเวลาที่ต้อง กินต้องใช้ต้องจ่าย เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพฤหัสจะต้องเขาเรียกว่าระมัดระวังเรื่องของการใช้นะคะ ควบคุมการใช้ให้ดี พยายามจะไม่ให้เกิดการฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นนะคะ ดวงการเงินบางคนที่แย่มากๆอาจจะถึงขั้นต้องหยิบยืมนะคะ ถ้าคนไม่ถึงขั้นแย่มากๆก็อาจจะต้องรายได้อย่างอื่นอาจจะยังไม่เข้ามา อาจจะต้องได้กินเงินเก่าไปก่อน หรือต้องใช้เงินเก็บเงินออม เขาเรียกว่าประคองตัวเองไปก่อนนะ
อืม
ถ้าเป็นเรื่องของความรักเป็นช่วงเวลาแห่งความคิดถึงค่ะ วันนี้เดือนนี้นะคะ คนเกิดพฤหัสจะเป็นช่วงเวลาแห่งการคิดถึง คิดถึงเรื่องราวเก่า คิดถึงเรื่องอดีต คิดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา เขาเรียกว่ารักไม่ลืมไม่ลงปลงไม่ได้ อาจจะยังคิดถึงเหตุการณ์เก่าๆ ยัง ยังเป็นภาพยังเป็นสิ่งจดจำอยู่นะคะ เพราะนั้นสิ่งที่จะเป็นทางออกที่ดีสำหรับคนเกิดวันพฤหัสก็คือพยายามทำใจและพยายามทำละยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน และพยายามลืมอดีตที่เจ็บปวดไปจะทำให้ชีวิตของคนเกิดพฤหัสมีความสุขมากยิ่งขึ้น ถ้าดวงของการเป็นผู้นำของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ เดือนนี้คือการรอมชอม การอดเปรี้ยวไว้กินหวาน หรือการระมัดระวังเรื่องพฤติกรรมและคำพูดจะเป็นดีที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ
อ่ะครับผมครับก็หมดไปสำหรับสี่วันนะครับ
ใช่ค่ะ
คราวนี้มาถึงอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงอีกสามวันสุดท้ายนะครับก่อนอื่นก็จะฝากผลงานก่อนแล้วกันนะอาจารย์นิชนันท์ครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะกับดิฉันอาจารย์ณิชนันท์นะคะ ก็ฝากผลงานในส่วนของบ้านคิ้วสวยรวยทรัพย์ค่ะ โดยอาจารย์ณิชนันท์ก็บริการในเรื่องของงานสักคิ้วโงเห้งนะคะ สักปากรัสเซียนะคะ แล้วก็ในส่วนของการสักเสริมดวงคือสักลายมือเศรษฐีมหาเฮงแปดแแปดแปด ประจำจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือในส่วนของการดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีค่ะ ถ้าใครที่สนใจติดต่อดูดวงโดยตรงก็สามารถติดต่อตามเบอร์นี้ได้เลย นัดล่วงหน้านะคะ หรือบางท่านอาจจะสะดวกดูทั้งผ่านผ่านระบบออนไลน์ หรือมาที่บ้านของอาจารย์ณิชานันท์ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
สำหรับผมอาจารย์โอมนะฮะก็จะเป็นเรื่องการทำนายไพ่ยิปซีนะครับเรื่องการเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูเบอร์โทรดูทะเบียนรถนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับการทำพิธีต่างๆในเรื่องเกี่ยวกับด้านงานมงคลนะครับกับอาจารย์นิชนันท์ตั้งเสาเอกเสาโทหรือแม้กระทั่งงานเกี่ยวกับบวงสรวงเทพนะครับหรือแม้กระทั่งพระภูมิเจ้าที่
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ บวงสรวง พระภูมิพระพรหม ใช่ค่ะ
นะครับตรงนี้หรือเราดูออนไลน์ได้ทั้งสองนะครับไม่ว่าจะเป็นดูเกี่ยวกับลายมือกับอาจารย์นิชนันท์เราสามารถที่จะถ่ายรูปมาเปิดกล้องได้นะครับหรือการดูชื่อนามสกุลการดูไพ่ยิปซีดูเบอร์โทรดูเลขทะเบียนรถสามารถดูออนไลน์ได้ทั้งหมดนะครับกับผมอาจารย์โอมและอาจารย์นิชนันท์ครับผมครับ
ใช่ค่ะ ผ่านกล้องใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมงั้นเราดูต่อสามวันไปเลยแล้วกัน
อ่า อีกสามวัน
นะฮะว่าเป็นยังไงนะครับตรงนี้
เมื่อตะกี้ผ่านไปแล้วคือพฤหัสอาจารย์นิชนันท์ต่อไปเป็นวันศุกร์อาจารย์โอมค่ะ
อ่าผมผมวันศุกร์แล้วกันครับ วันศุกร์ได้ไพ่อะไรมาวันศุกร์ได้ไพ่คิดวางแผนเยอะนะครับเพราะนั่นคือชาววันศุกร์ในช่วงของมิถุนายนเนี่ยคุณจะคิดเยอะวางแผนเยอะหรือไม่ก็ต้องใช้ความคิดเยอะหรือไม่ก็ระดมความคิดมากมาย
โอ้ อืม ค่ะ ค่ะ สมองนี่แบบเนาะ
ใช้สมองเยอะนะครับถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับด้านภาพรวมในเรื่องเกี่ยวกับด้านการงานก็บอกเลยว่ามีเกณฑ์วางแผนเรื่องการเรียนการสอบมีการวางแผนในเรื่องเกี่ยวกับด้านการศึกษาต่อหรือแม้กระทั่งการเปิดตำราใช้ความรู้กันเลยทีเดียว
ค่ะ อืม อืม
ถ้างานเนี่ยจะเน้นงานที่ต้องใช้สมองเป็นพิเศษจะโดดเด่นมากกว่างานซื้อขายนะครับหรือถ้าเป็นงานซื้อขายจริงคุณก็จะต้องวางแผนเรื่องการค้าขาย
ค่ะ อืม อืม
นะครับเพราะนั่นคือชาววันศุกร์ในช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องงานเนี่ยบอกเลยว่าคิดเยอะวางแผนเยอะประมาณนี้นะครับแล้วก็ชาววันศุกร์ในช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็คล้ายๆกันครับคุณจะวางแผนเรื่องตัวเลขวางแผนเรื่องการเงินแบบประเภทละเอียดยิบเลยทีเดียวจ่ายมารับมาจ่ายไปยังไงเนี่ยบอกเลยว่ามีเกณฑ์คิดเยอะ
อืม อืม เข้ม เข้ม
อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับด้านความรักก็แน่นอนก็จะมีความห่วงใยครับมันเป็นความห่วงใยคนรอบข้างห่วงใยคนในครอบครัว
ค่ะ
ห่วงใยคนในบ้านเป็นความรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยมีความคิดถึงหรือห่วงใยเขาเป็นความรู้สึกว่าตัวเองจะค่อนข้างจะอ่อนไหวง่ายอะไรประมาณนี้ก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นเด็กสัตว์คนแก่ก็ได้หมด
อืม อืม อื
ประมาณนี้นะครับส่วนสุขภาพก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับพวกสายตาหรือไม่กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการนอนน้อยการพักผ่อนนิดนึงประมาณนี้นะครับตรงนี้ถ้าเป็นการเมืองการปกครองชาววันศุกร์ก็จะมีเกณฑ์วางแผนเยอะเป็นคนที่สั่งการวางแผนใครจะเป็นยังไงอยู่ตรงไหนแบบไหน
ม การนอนน้อย อืม มันเหมือนมีอุปสรรคด้วยไหมอาจารย์โอม
อยู่ เอ
ก็ดูมี่อุปสรรคอยู่นะ
อ ต้องวางแผนแก้ไขปัญหาอุปสรรค
เออ
แก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้
อ๋ออ๋อ
หรือไม่ก็มีความกังวลกับอุปสรรค
ใช่ใช่
มีความเครียดว่า
ปัญหาเยอะอยู่นะ
มันจะผ่านไปได้ไหมมันจะแก้ไขได้ไหมนะครับแต่ทุกอย่างนี้ก็คือสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็วางแผนได้ดีเออเพราะว่าคุณคิดเยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
คุณคิดวางแผนได้ดีไว้อยู่แล้วอะไรประมาณนี้ก็ได้สำหรับชาววันศุกร์นี่คือชาววันศุกร์ครับผม
อ่า อ่าฮะ อ่า เพราะนั้นวันศุกร์ก็เดือนนี้รู้สึกจะ ต้องเครียดต้องวางแผนให้ดีค่ะ เนื่องจากว่า
อืม
ด่านก็เยอะนะ
ครับ
อุปสรรคเยอะพอสมควรอ่ะต่อไปคนที่เกิดวันเสาร์
ครับผม
เดือนมิถุนายนเป็นเช่นไร ซึ่งเดือนที่แล้วเป็นยังไงอาจารย์โอม
ร้อนรุ่มร้อนใจ
เอ่อเดือนที่แล้วไม่ค่อยไม่ค่อยดีเนาะไม่ค่อยเท่าไหร่
ครับ
เดือนนี้ก็ยังเป็นลังเลเป็นกังวลเป็นห้าสิบห้าสิบนะอ่าเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ก็ยังไม่ปลอดโปร่งเท่าที่ควร
อืม อืม
เป็นลักษณะของการลังเลค่ะ เดือนนี้คนเกิดวันเสาร์จะเป็นอารมณ์แปรปรวน จะเป็นอารมณ์ลังเล คุ้มดี คุ้มร้าย คุ้มอยาก คุ้มไม่อยากอ่าจะเป็นอารมณ์แบบจะไปดีไม่ไปดี จะทำดีไม่ทำดี กึกกึกกักกักไม่ชัดเจน ก็เป็นลักษณะเหมือนลังเล ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าแสดงตัว ไม่กล้าออกตัวนะคะ แต่ก็ไม่ได้หายไปจากวงการของหน้าที่การงาน ถ้าเป็นเรื่องงานก็เหมือนกับจะทำผลงานเพื่อขึ้นตำแหน่งต่อดีไหม หรือชอบในตำแหน่งเดิม เอ๊ะ จริงๆก็อยู่ตำแหน่งเดิมก็ดี อยู่กับบริษัทนี้นานๆไปจะยังไงรู้สึกเบื่ออยากไปจังอยากจะไปบริษัทอื่น เอ๊ะ บริษัทอื่นจะมั่นคงเหมือนบริษัทนี้ไหม ก็จะเป็นอารมณ์ลังเลลักษณะแบบนั้นนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นคิดอะไรอยู่นะตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เป็นไปอย่างที่ความต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงนี้พยายามอยู่ในสายกลางเข้าไว้ นิ่งๆเข้าไว้ค่ะ ทุกอย่างรอเวลาที่เหมาะสม แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอง เพราะฉะนั้นเดือนนี้ให้ใส่ความมั่นใจ ถ้าคิดจะอยู่ก็อยู่ต่อ ถ้าคิดจะไม่อยู่ก็ต้องชัดเจน เพราะฉะนั้นเดือนนี้คนที่เกิดวันเสาร์จะต้องมีความชัดเจนในตนเองนะคะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นข้อเสียคือการขาดความมั่นใจและความไม่ชัดเจนในการทำงานเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินค่ะ เดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องเขาเรียกว่ามีเหตุที่ต้องได้ใช้เงิน มีเหตุที่จะต้องได้บริหารจัดการทางด้านการเงินนะคะ มีเหตุที่ต้องใช้เงินแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ อาจจะมีเหตุต้องได้ใช้เงินแบบด่วนๆเกิดขึ้นนะคะ แต่ที่สำคัญคือข้อดีคือยังสามารถที่จะมีทุนทรัพย์พอที่จะรองรับในเรื่องของค่าใช้จ่ายได้ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักระมัดระวังเรื่องการหึงหวงค่ะ เป็นลักษณะอารมณ์ของความคิดมาก ความกังวลคิดไปเองก็มีส่วน คิดว่าแฟนจะมีคนอื่น คิดว่า เอ่อ คนอื่นจะทำให้ เอ่อ ความรู้สึกตนเองเปลี่ยนไปหรือยังไงนะคะ มันเป็นอารมณ์ความคิดเพ้อฝันเพ้อเจ้อหรือเป็นการคิดไปเอง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในเรื่องของความรักถ้าไม่อยากจะให้เกิดปัญหาก็พยายามชัดเจนค่ะ สงสัยอะไรถามตรงๆ ไม่ต้องไปคิดไปเอง ถ้า ถ้าใช่ก็คือใช่ ถ้าไม่ใช่ก็คือต้องจบ ไม่งั้นมันจะเป็นอารมณ์ความแปรปรวนความอยู่ในเขาเรียกว่าดินแดนแห่งความพิศวง
อืม อืม
ต่างๆ ที่ทำให้ไม่สามารถออกจากหลุมดำอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้ ถ้าเป็นดวง
อืม
เอ่อ ผู้นำทางด้านการเมืองก็แปลว่าเดือนนี้เขาก็ยังไม่ชัดเจนค่ะ ยังเป็นอารมณ์คลุมเครือในเรื่องของการชัดเจนในเรื่องของการกระทำอะไรบางอย่าง ซึ่งรอจังหวะและโอกาสดีๆถึงจะแสดงตัวนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์
อืมแสดงวันเสาร์นี่มีความหวงหวง
โอเค ก็มีหวง
หวงอยู่หวงตำแหน่ง
เหมือนหวงถ้าเป็นตำแหน่งก็เหมือนหวงอ่า
หวงของ หวงคนรักมีความหวงอยู่
อืมแต่แต่ก็ไม่กล้าแสดงออก
อืม
อ่าเป็นการ ถ้าเป็นหึงก็หึงลึกๆไม่อยากให้ใครรู้
ไม่ใครอยากให้ใครมาเอา
อ่าก็ไม่อยากเสีย
ไม่อยากให้ได้แต่คนใหญ่
แต่ก็ไม่อยากได้นะอาจจะเป็นอารมณ์นั้น
เอ่อ อะไรประมาณนั้นนะ
แต่ก็เป็นกักๆอยู่เนาะ
เออ
โอเค
อ่ะวันอาทิตย์ครับ
อ่ะอีกหนึ่งวันค่ะ
วันอาทิตย์สุดท้ายนะฮะวันอาทิตย์ได้อะไรมาวันอาทิตย์ได้ไพ่ กินเก่งสำราญรักสวยรักงาม
อืม
เพราะนั่นคือชาววันอาทิตย์นะครับ ในช่วงเดือนนี้มิถุนาคุณจะมีเกณฑ์เกี่ยวพันกับความสวยความงาม
ค่ะ
คุณจะกลับมาดูแลตัวเอง คุณจะกลับมารักสวยรักงาม
อืม
ดูแลตัวเองรูปร่างหน้าตาความหล่อความสวยของตัวเองนะครับหรือมีเกณฑ์ที่จะมีเกณฑ์รักสุขภาพมากขึ้น
อืม อืม ค่ะ
มีโอกาสได้ดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับ หรือมีเกณฑ์ได้ดูแลครอบครัว มีความสุขกับครอบครัวนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์
อืม
มีความสุขทั้งเรื่อง
มีข่าวดีด้วยไหม
มีข่าวดีในเรื่องเกี่ยวกับด้านการงานการเงินความรัก
เออ
ถ้าเป็นในเรื่องงานก็มีเกณฑ์ที่จะมีความสุขเน้นงานซื้องานขายจะดีมาก หรือไม่ก็เป็นงานที่แบบไม่ต้องเหนื่อยมากนั่งนั่งเฝ้าเฝ้าสบายสบาย
ค่ะ อืมสวยๆ
นะครับ
เลิศๆอืม
อ่าหรือมีคนอุปถัมภ์ มีคนช่วยเหลืออยู่ มีคนคอยเกื้อกูลในเรื่องงานอยู่ก็เป็นได้นะครับ ถ้าเป็นในเรื่องเงินทอง คุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีความสุขกับการหาความสุขให้ตัวเอง
ค่ะ
หรือมีความสุขกับบ้านที่อยู่อาศัย มีความสุขกับการดูแลบ้าน
ค่ะ
มีความสุขกับการช้อปปิ้งซื้อของเข้าบ้านแต่งตัวกินเที่ยวนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ
อืม อืม
ถ้าเป็นเรื่องความรักก็แน่นอนครับ มีความสุขกับคนรัก มีความสุขกับครอบครัว
อืม
มีเกณฑ์ได้ไปท่องเที่ยว มีความสุขด้วยกันนะครับหรือถ้าเป็นคนที่ยังโสดก็มีเสน่ห์พบรัก
ค่ะ
มีความชื่นมื่น วางแผนชีวิตคู่ครอบครัว นี่ก็ได้
ค่ะ
ถ้าเป็นการเมืองนะ ถ้าเป็นการเมืองก็มีเกณฑ์ที่จะคุณจะต้องอาศัยผู้หญิงช่วย
อ้าว
ดวงนารีอุปถัมภ์
อุปถัมภ์
ดวงผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวพันถ้าเป็นคุณผู้ชายในแวดวงการเมืองคุณต้องอาศัยผู้หญิงเข้ามาช่วยเหลือ
เออ อ้อ
หรือมีทีมงานที่เป็นผู้หญิงเข้ามาเกื้อกูล
เอาละสิ
หรืออาศัยคะแนนเสียงที่เป็นผู้หญิงเข้ามาช่วย
อ้าว
หรือถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิงอยู่แล้ว คุณต้องอาศัยเพศตรงข้าม
อ
มาอุปถัมภ์ค้ำชู
ื ม
หรือไม่ก็ต้องมีแบ็คมีทีมมีกลุ่มเข้ามาช่วยเหลือ
อื
ทำคนเดียวไม่ได้
ม
อะไรอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับด้านการเมืองการปกครองประมาณนี้นะครับ หรืออีกมุมหนึ่งคือคุณอาจจะอยากจะปล่อยวาง อยากจะกลับไปอยู่บ้านแล้ว
อืม
อยากจะกลับไปอยู่ครอบครัว อยากจะไปอยู่กับลูกกับเมียแล้ว เบื่องานแล้วไม่อยากทำงานแล้วก็ได้นะสำหรับคนวันอาทิตย์ประมาณนี้นะฮะ
อืม
ตรงนี้นี่คือชาววันอาทิตย์นะครับผมครับอืม
อ่า โอเค นี่ก็จบกันไปนะคะ สำหรับการพยากรณ์วันทั้งเจ็ดซึ่งจะเกี่ยวโยงกับดวงประจำวันของแต่ละท่าน
ครับ
แล้วก็จะเป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่าเชื่อมโยงกับดวงของผู้นำ
ครับ
ของประเทศเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เราก็ลุ้นกันต่อไปสำหรับดวงในเรื่องของผู้นำของการเมืองของประเทศไทยเรา
อืมครับผมวันนี้ผมอาจารย์อมศรีคเนศ
นะคะ ค่ะ กับดิฉันอาจารย์ณิชานันท์ ฉัตรภิรมย์พร
ขอลาไปก่อนพบกันใหม่เดือนหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สำหรับร้านบ้านคิ้วสวยรวยทรัพย์นะคะ บายอาจารย์ณิชานันท์นะคะ ก็ขอฝากที่อยู่ในการติดต่ออาจารย์โดยตรงด้วยนะคะ ว่าบางคนอยากจะรู้ว่าจะสามารถมาหาอาจารย์ณิชานันท์โดยตรงได้ที่ไหนนะคะ ที่ตั้งนะคะของร้านบ้านคิ้วสวยรวยทรัพย์ของเราจะอยู่ถนนหลังเส้นขนส่งนะคะ เลยเทศบาลนะคะ ซึ่งจะเป็นจุดพิกัดคือโซนประมาณสี่แยกไฟแดงถนนคลังอาวุธ ซึ่งจะไปโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะคะ เราจะอยู่ถนนซอยร่วมจิตนะคะ บ้านเลขที่ สามร้อยเเก้าสิบห้า หมู่ สิบแปด ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี หรือติดต่อสอบถามโดยตรงนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า หนึ่ง เก้า สาม หก สี่ ศูนย์ หากท่านไหนอยากจะมา ถูกต้องมากยิ่งขึ้นก็ลองโฟกัสที่ จี พี เอส นะคะพิมพ์คำว่าบ้านคิ้วสวยรวยทรัพย์ ท่านก็จะสามารถมาได้ตาม จี พี เอส ได้แน่นอนนะคะ ในส่วนของอาจารย์ณิชานันท์นะคะ ก็อยากจะฝากผลงานเพิ่มนะคะ ในส่วนของ งานทำนายไพ่ยิปซีนะคะ สามารถที่จะรับชมผลงานได้นะคะ ในรายการเปิดไพ่ทำนายดวงค่ะ ทางช่อง วี อาร์ Cable Channel สถานีข่าวจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเราจะมีการจัดรายการดูดวงประจำเดือนทุกเดือนคู่กับอาจารย์โอมศรีคเนศนะคะ ทุกเดือนเราจะมีการพยากรณ์ สิบสอง ราศีประจำเดือน แล้วก็จะมีในช่วงปลายปีนะคะ เราก็จะมีการสรุปดวงประจำปีสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ในส่วนที่ลูกค้านะคะอยากจะเสริมดวงไม่ว่าจะเป็นในการเสริมโงเ่เฮงต่างๆนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถาม แล้วก็นัดคิวล่วงหน้าได้กับอาจารย์ณิชานันท์นะคะ ในส่วนกลุ่มลูกค้าที่ต้องการสักลายมือนะคะ ในศาสตร์ของความเชื่อในเรื่องของหัตถศาสตร์ ก็สามารถโทรนัดคิวกับอาจารย์ณิชานันท์ล่วงหน้าได้ เพื่อเป็นการจัดคิวที่เหมาะสม แล้วก็ไม่ให้เสียเวลาในการนั่งรอนะคะ ในส่วนของการทำนายไพ่ยิปซีของอาจารย์ณิชานันท์นะคะ สามารถมาพยากรณ์ไพ่ยิปซีหรือมารับคำพยากรณ์ได้ที่ร้านบ้านคิ้วสวยรวยทรัพย์โดยตรง หรือสามารถดูผ่านระบบออนไลน์ ถ้าคุณไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้ หรือติดภารกิจ หรืออยู่ต่างประเทศนะคะ สามารถที่จะแอดไลน์หรือติดต่อผ่าน Facebook นะคะ ชื่อณิชานันท์ ฉัตรภิรมย์พร ได้โดยตรงนะคะ แล้วก็นัดคิวเวลากันได้ล่วงหน้านะคะ อาจารย์ณิชานันท์ก็ฝากผลงานด้วยนะคะ สำหรับร้านบ้านคิ้วสวยรวยทรัพย์ บายอาจารย์ณิชานันท์ คุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ